ผลไม้ สิเตรียมห่อข้าวน้อยเด้อพี่น้อง ผลไม้ต่างๆ มีกล้วย มีบักส้ม บักทัน มะม่วงหาว มะนาวโห่ หมากลางสาด บักเมา อันนี้แก้วมังกรพี่น้อง ทับทิม อะโวคาโด แล้วก็เสาวรส เงาะ องุ่น องุ่น แอปเปิ้ล เนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นประเภทผลไม้ ต่อมาก็สิเป็นประเภทอาหารพี่น้อง อาหารก็สิมีปิ้งปลา มีข้าว มีเกลือ มีพริก มีบักนาว มีกระเทียม มีบักบกเด้อพี่น้อง อันนี้ขั่วบักบก แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้เลยในการห่อข้าวน้อยก็คือ คำหมากคำพลูพี่น้อง อันนี้คือคำหมากคำพลู มียาสูบ มีหมาก มีพลู มีจึงคูน แล้วก็มีกอกยา อันนี้เอิ้นกอกยาเด้อพี่น้อง ยาสูบใส่ใบตองแห้ง อันนี้เฮ็ดแบบโบราณเลยพี่น้อง เฮ็ดแบบโบราณโบราณ เอาใบตองกล้วย ใบตองแห้ง ใบตองกล้วยมาพี่น้อง มาพันยาสูบ เดือน 10 เฮาก็สิห่ออยู่ 10 ห่อพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10 ห่อ อย่างละ 10 อันนี้ก็สิเป็นใบตองกล้วยพี่น้อง สิห่อ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งว่าห่อหนึ่งเฮาใส่อิหยังแหน่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นห่อคำหมากคำพลูเด้อพี่น้อง ห่อคำหมากคำพลู ใส่ยาไปอันนึง ใส่ คำหมากคำพลูไปอันนึง แล้วก็ห่อ นี่เด้อพี่น้อง แล้วเราก็สิไปเย็บติดกับห่อข้าว ห่อข้าวห่อผลไม้ อันนี้เป็นห่อคำหมากคำพลูพี่น้อง เฮ็ด 10 ห่อคือกัน แบบนี้ ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย กำลังห่อข้าวอยู่ ฝนตกพอดีพี่น้อง อันนี้คือห่อข้าวน้อยเด้อพี่น้อง เนี่ย เฮามีหยังเฮาก็ใส่ไปจั่งซี้แหละพี่น้อง ก็สิเป็นปลา เป็นหมากไม้ ใส่ไปตามนี้แหละพี่น้อง บาดนี้ก็สิห่อเด้อบาดพี่น้อง ห่อประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็สิไปเย็บติดกันกับอันคำหมากคำพลูพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกว่ายามมันแล้วแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ห่อข้าว ห่อข้าวน้อย แบบนี้เด้อพี่น้อง มาเย็บติดกันแบบนี้ ข้างล่างสิเป็นห่อข้าว ข้างบนนี่สิเป็นห่อหมากห่อพลูพี่น้อง นี่ข้างล่างเป็นห่อข้าว ห่อหมากไม้ห่อข้าว 10 ห่อพี่น้อง มื้ออื่นก็พร้อมไปทำบุญ 10 ห่อพี่น้อง เรียบร้อย เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นก็สิไปเพล จั่งสิไปยายวัด พี่น้อง เดี๋ยวจั่งตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ไปนะทำบุญนำกันมื้ออื่นจ้า บุญข้าวสากพี่น้อง เอาข้าวน้อย เอาห่อข้าวน้อยไปยายพี่น้อง